มนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเรียกร้องเจโทรทบทวนการขอนำเข้าเหล็กเพิ่มเพื่อผลิตรถยนต์หลังจากที่ผ่านมานั้นนำเข้าเกินความจำเป็นขณะที่เจโทรก็มั่นใจนะครับว่าปี ห้าแปด นั้นสามารถผลิตรถยนต์ในประเทศไทยได้ถึง สองล้านห้าแสนคัน นายฮิซามิจิโคกะประธานหอการค้าญี่ปุ่นกรุงเทพและนายมาซายาสุโอซุมิประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่าเจโทรเข้าพบหารือกับนายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมโดยมีประเด็นหลักก็คือการขอเพิ่มโควต้าการนำเข้าเหล็กชนิดพิเศษจำนวน สอง ล้านตันเพื่อนำมาผลิตรถยนต์เพิ่มในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ได้ถึง สองล้านห้าแสนคนซึ่งสูงกว่าปีนี้หรือว่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบห้าขณะที่นายจักรมณฑ์ก็มองว่าที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้ให้โควต้านำเข้าเหล็กโดยไม่เก็บภาษีตามกรอบเจเทป้าสูงกว่าการนำเข้าจริงร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ อยู่แล้วจึงไม่มีเหตุผลพอที่จะขอเพิ่มโควต้าเพราะว่าหากให้โควต้ามากเกินไปอาจเกิดปัญหาการกักตุนเหล็กนอกจากนี้ที่ผ่านมาฝ่ายญี่ปุ่นยังไม่ทำตามข้อตกลงเจเทป้าในเรื่องของการฝึกอบรมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากรของไทยเท่าที่ควรจึงฝากให้เจโทรนั้นไปประสานกับรัฐบาลญี่ปุ่นให้ทบทวนการให้ความช่วยเหลือตามกรอบเจเทป้าก่อนจึงค่อยมาหารือเรื่องของการขอขยายโควต้าเหล็กต่อไป